โรงเรียนต้นแบบการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติด้านการมีงานทำ มีอาชีพ ผลงานนวัตกรรม หนึ่ง ระดับชั้น หนึ่ง ทักษะอาชีพ โดยการดำเนินงานด้วยไพลโมเดล สู่ผลิตภัณฑ์น้ำมันไพลแก้ปวดเมื่อย บ้านทุ่งไพล ผลิตภัณฑ์โดยนักเรียนของโรงเรียนเพื่อชุมชน โรงเรียนบ้านทุ่งไพล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสงขลาเขต สาม โรงเรียนบ้านทุ่งไพล ตั้งอยู่ณตำบลเขาแดง อำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต สาม โรงเรียนบ้านทุ่งไพล ได้จัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้แก่นักเรียน จนมีผลงานเชิงประจักษ์ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โรงเรียนบ้านทุ่งไพล ได้รับการจัดตั้งเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา และได้ดำเนินการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาอย่างต่อเนื่อง โดยในปัจจุบัน โรงเรียนได้น้อมนำพระราชปณิธาน สืบสาน รักษา ต่อยอด และพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ สิบ มาขับเคลื่อนให้เกิดผลสู่ผู้เรียน โดยเฉพาะด้าน มีงานทำ มีอาชีพ ส่งผลให้เกิดเป็นนวัตกรรม หนึ่ง ระดับชั้น หนึ่ง ทักษะอาชีพ ที่ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และพระบรมราโชบายด้านการศึกษา มีงานทำ มีอาชีพ มาจัดการเรียนรู้แก่ผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนสามารถนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในการประกอบอาชีพของตนเองได้ ทั้งในปัจจุบันและอนาคต เป็นกำลังสำคัญในการช่วยขับเคลื่อนพัฒนาประเทศชาติต่อไป นวัตกรรม หนึ่ง ระดับชั้น หนึ่ง ทักษะอาชีพของโรงเรียนบ้านทุ่งไพล ดำเนินงานด้วยไพลโมเดล เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการดำเนินงาน โดยมีขั้นตอนการดำเนินงาน ดังนี้ หนึ่ง P Plan การวางแผน โรงเรียนมีการวางแผนการดำเนินงานอย่างเป็นระบบและทุกระดับ เพื่อรับฟังความคิดเห็นจากทุกฝ่าย ตั้งแต่ระดับนักเรียน ระดับโรงเรียน และระดับชุมชน สอง H Head and Teammates การกระจายบทบาทหน้าที่ จัดสรรคน มอบหมายงาน กระจายบทบาท และหน้าที่ทำงานอย่างเป็นระบบ สาม L Learning การเรียนรู้ และ สี่ A Act การลงมือปฏิบัติงาน เกิดขึ้นควบคู่กัน คือ มีการศึกษาเรียนรู้ ความรู้ และแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เพื่อนำมาใช้ในการปฏิบัติงาน และการลงมือทำ นำมาซึ่งการเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง และ ห้า I Inference การสรุปผลการดำเนินงาน ร่วมถอดบทเรียนสิ่งที่ได้เรียนรู้ วิธีการเรียนรู้ เพื่อนำผลที่ได้มาพัฒนาการทำงานให้มีคุณภาพยิ่งขึ้น แต่ละระดับชั้นได้ดำเนินงานนวัตกรรม หนึ่ง ระดับชั้น หนึ่ง ทักษะอาชีพ ได้วางแผนและกำหนดทักษะอาชีพที่เรียนรู้ให้เหมาะสมกับช่วงวัย ดังนี้ หนึ่ง ระดับปฐมวัย เรียนรู้อาชีพการทำขนมไทย ได้แก่ ขนมโค เรียนรู้การปั้นขนมโคเพื่อพัฒนามัดกล้ามเนื้อมือ สอง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง เรียนรู้อาชีพการปลูกถั่วงอก ให้ผู้เรียนเรียนรู้เกี่ยวกับการปลูกพืชอย่างง่าย เกิดผลเร็ว สาม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง เรียนรู้อาชีพการปลูกพืชผักด้วยกระสอบ เรียนรู้เกี่ยวกับการปลูกพืช และการปรุงดินที่เหมาะสมกับพืช สี่ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม เรียนรู้อาชีพการปลูกพืชผักด้วยล้อยาง และการปลูกผักยกแคร่ เรียนรู้เกี่ยวกับการปลูกพืช และการปรุงดินที่เหมาะสมกับพืช ห้า ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ เรียนรู้อาชีพการทำน้ำยาล้างจาน และน้ำดื่มสมุนไพร เรียนรู้เกี่ยวกับการทำน้ำยาล้างจาน สามารถนำความรู้ไปใช้เพื่อผลิตน้ำยาล้างจาน และเรียนรู้การทำเครื่องดื่มจากสมุนไพรที่มีประโยชน์ สามารถทำเพื่ออุปโภค บริโภคในครัวเรือน หรือขายเพื่อสร้างรายได้ หก ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า เรียนรู้อาชีพการเลี้ยงไก่ไข่และเลี้ยงปลาดุก เรียนรู้เกี่ยวกับการปศุสัตว์ การเลี้ยงไก่ไข่ การให้อาหาร การสังเกตโรค การเลี้ยงปลา พืชน้ำที่ปลาสามารถกินได้ เจ็ด ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เรียนรู้อาชีพการปลูกพืชสมุนไพร และนำสมุนไพรมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ เรียนรู้เกี่ยวกับภูมิปัญญา เกี่ยวกับสมุนไพรในท้องถิ่นและการใช้ประโยชน์ การต่อยอดนำสมุนไพรมาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ และต่อยอดอาชีพอื่นๆที่เกี่ยวข้อง โดยทุกระดับชั้นยังเน้นให้นักเรียนได้รับการปลูกฝัง การมุ่งมั่นในการทำงาน และช่วยเหลือผู้ปกครองตามกำลังของตน ผลที่เกิดขึ้นจากการดำเนินนวัตกรรม นวัตกรรมหนึ่งระดับชั้นหนึ่งทักษะอาชีพ โดยการดำเนินงานด้วย PHLAI Model ส่งผลให้ผู้เรียนมีความรู้ในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และความรู้เกี่ยวกับทักษะอาชีพ และส่งผลให้โรงเรียนบ้านทุ่งไพลมีผลงานเชิงประจักษ์ในการดำเนินนวัตกรรม คือผลงานผลิตภัณฑ์น้ำมันไพลแก้ปวดเมื่อยบ้านทุ่งไพล ผลงานที่มีแนวคิดต้องการเพิ่มมูลค่าให้กับไพลพืชสมุนไพรที่มีความเกี่ยวข้องกับชุมชนบ้านทุ่งไพลสู่การเป็นผลิตภัณฑ์ยาหม่องไพลและต่อยอดสู่อาชีพนวดฝ่าเท้าเพื่อสุขภาพ ที่ช่วยสร้างรายได้ให้กับนักเรียน และยังทำให้นักเรียนได้รู้จักใช้ภูมิปัญญาของท้องถิ่น และมีความเข้าใจในชุมชนของตนเองมากยิ่งขึ้น ส่งผลให้นวัตกรรม ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดนวัตกรรมการสอนงานอาชีพ และผลิตภัณฑ์โครงการนักธุรกิจน้อยนำสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ระดับประเทศ และได้รับงบประมาณสนับสนุน ห้าพัน บาท จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ อีกทั้งได้รับเชิญให้นำเสนอนวัตกรรม หนึ่งระดับชั้น หนึ่งทักษะอาชีพ และผลิตภัณฑ์ของโรงเรียน ในงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบ ภาคใต้ ณ จังหวัดสตูล โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนบ้านทุ่งไพลจะขอน้อมนำพระราชปณิธาน สืบสาน รักษา ต่อยอด ของในหลวงรัชกาลที่ สิบ ในการสืบสานพระราชดำริ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า และจะขอน้อมนำเอาพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ มาขับเคลื่อนจัดการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้เป็นกำลังในการพัฒนาประเทศชาติที่มีคุณภาพต่อไป